ต่อมานะคะ เราจะไปทำซื้อค่ะ เริ่มจากโดยการเข้าที่ 1 ซื้อค่ะ แล้วเลือก 1 ซื้อสินค้าลงทันทีค่ะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกเซตรูปแบบการป้อนค่ะ อัตราแวตเราจะไม่ใส่นะคะ เรากดโอเคค่ะ เลือกสมุดบัญชีที่ 4 แล้วกดโอเคค่ะ เมื่อเราเข้ามาหน้าซื้อแล้วนะคะ ชื่อเข้าคลังเราจะใส่เป็น 1 ค่ะ วันที่ซื้อนะคะ เราจะใส่ตามโจทย์ค่ะ เป็นปีพ.ศ. 0101 2012 ค่ะ รหัสผู้ขายนะคะ จะเป็น 2001 แอมเปอร์ค่ะ วันนัดชำระจะเป็นวันที่ 0101 2012 ค่ะ รหัสสินค้านะคะ เราจะใช้เป็นโต๊ะวางคอมพิวเตอร์ ในจำนวน 13 ชิ้นค่ะ ราคา 13.31 นะคะ เสร็จแล้วกด 1 เก็บข้อมูลค่ะ เราจะใส่ยอดเงินสดตรงนี้นะคะ 173 173.03 ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ เมื่อเราใส่ยอดเสร็จสิ้นนะคะ ก็จะขึ้นยอดของการซื้อค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นการซื้อค่ะ